สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆในเฟซทุกคนแล้วก็เพื่อนทางโซเชียลแคมนะครับ ก็วันนี้ ถือว่าว่างๆหนึ่งวันที่ได้นอนพักเต็มๆนะครับ เพิ่งจะตื่นประมาณบ่ายสองนี่เอง ก็มีเวลาพักหนึ่งวันนะครับ ในการ ที่อาร์ตไม่ค่อยมีเวลาว่างจากซ้อม ซ้อมวงดนตรีของอาร์ตแล้วก็ซ้อมเดี่ยว แล้วก็มีโปรแกรมสอนน้องที่จะแข่งขันในรายการต่างๆอีก ก็ถือว่าช่วยๆกันคนในจังหวัดเดียวกันนะครับ ก็วันนี้ ความรู้สึกของอาร์ตรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสพักผ่อนแล้วก็มีเวลาจะมา ได้บอกกับคนที่ติดตามอาร์ตหรือแฟนคลับอาร์ตว่าที่ add ไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยอาร์ตไม่ได้ค่อยค่อยไม่ได้ตอบเงี้ยใช่ไหมครับอาร์ตก็ขอโทษด้วยแล้วกันผมขอโทษจริงๆเพราะว่า เออมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าหลายอย่างอะครับมันต้องซ้อมมันต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาคือกลับมาก็หมดแรงก็กลับมานอนพักแล้วก็พออีกวันหนึ่งก็ต้องลุยต่อ นะครับไม่ใช่ว่า <laughs> อาร์ตไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงออกทีวีแล้วมึงดังอะไรอย่างงี้แต่อาร์ตไม่เคยคิดว่าอาร์ตดังนะครับถือว่า ยังไงอาร์ตก็ต้องขอขอบคุณนะทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับอาร์ตนะครับถึงอาร์ตไม่ค่อยมีเวลาตอบแต่อาร์ตจะพยายามหาเวลาที่จะมาตอบกับทุกๆคนนะครับที่ทักเข้ามานะครับอาร์ตก็ <laughs> ไม่ใช่ว่าอาร์ตหยิ่งไม่ใช่ว่าอาร์ตอะไรนะครับแต่อาร์ตก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับ คือวันนี้อาร์ตก็ต้องขอขอบคุณและกันทุกๆคนทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพนมทวนชนุปถัมภ์มอบให้กับอาร์ตนะครับ พอมีเวลาเข้าเฟซสักแป๊บหนึ่งโอ้ก็มาเจอ ให้กำลังใจอาร์ตเยอะแยะเลยอาร์ตก็รู้สึกเหมือนมีกำลังใจที่จะทำงานต่อนะครับ ยังไงอาร์ตต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอฝากเพลงนี้หนึ่งเพลง ร้องไม่จบเพลงแต่ขอเน้นๆใจความสำคัญนะครับ เพลงนี้ครับขอบคุณแฟนเพลงครับ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่น ใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ ครับถ้าผมมีเวลาผมจะมาใหม่นะครับวันนี้ผมต้องไงก็ ขอฝาก นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้อาร์ตต่อไปนะครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกลียดเลยดีกว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเด็กบ้านนอกบ้านนอกอย่างอาร์ตสักหนึ่งคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ